สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็พี่อิ๋วก็จะพามารับชมบรรยากาศ เซ็นเอกสารยื่นวีซ่านะคะ ก็คือสแกนลายนิ้วมือนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็คือที่สมัครงานไปไต้หวันกับพี่อิ๋วนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการมาตรวจโรคทำพาสปอร์ต ส่วนขั้นตอนที่สองก็คือมาสแกนลายนิ้วมือ ก่อนที่เราจะไปสถานทูตสแกนลายนิ้วมือทุกคนจะต้องเข้ามาบริษัทก่อนนะคะ เพื่อมาเซ็นเอกสารรับทราบว่าเราไปงานอะไรแล้วก็ มาดูว่าเอกสารครบหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราไปยื่นวีซ่าแล้วนะคะจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันวีซ่าก็จะออกหลังจากนั้นเราก็จะนั่งมาบิน ขั้นตอนไปไต้หวันก็เลยจะมีแค่สามขั้นตอนนะคะการไปไต้หวันไม่ต้องเรียนภาษานะคะแล้วก็ไม่ใช้วุฒิมีรอยสักไปได้เดี๋ยวยังไงจะพาไปสัมภาษณ์ทีละคนนะคะว่าแต่ละคนมาจากจังหวัดอะไรแล้วก็เกิดเรื่องนานไหมนะคะ กันแน่ถามแน่จ้ะอ่ะเอาถามเอาพี่เสื้อเหลืองก่อนนะ
มาจากหนองคายครับ
หนองคาย
อำเภอสะไค
อำเภอสะไค
บ้านน้ำสวย
บ้านน้ำสวยบอกย่านถือหลอกบ่ตอนมาสมัครมือแรก
ก็ โบยานครับ
บ่ย่าน
ครับ
บ่ย่าน
คนบ่ย่านไข่
คนบ่ย่านไข่ ไปตำแหน่งเดียวกันเลย
น่าจะใช่
น่าจะใช่
ไป
อันนี้ใครไม่ได้เขียนมา ให้เอาบัตรประชาชนมา
บัตรบ่มีอันเอกสารบ่มีไทยแล้ว
จ้าเอามาเลย
อ๋ออนุญาต
เอามาเลยใครยังไม่ได้เขียนมา
เขียนแล้วจะว่ามันบัตรประชาชนเป็นใบใบขับขี่
จ้าเอามาเลย
บัตรประชาชนเป็นไทยให้ให้ให้เขา
ไม่ได้เขียนสักคนเลยเขียนแค่สามคนที่อยู่ส่งให้
รูปรูปไทยแน่นอน ไม่คุณจริง เดี๋ยวเดี๋ยวรูปรูปไทยอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
จ้าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาประมาณสองคนคนหนึ่งมาเซ็นเอกสารอีกคนหนึ่งมาเก็บค่าลูกจ้ะ
จะ
มีอีกไหมคะ
ที่เขียนแล้วที่เขียน
เขียนแล้วอยู่ไหนคะ
เอา
ขอเลยค่ะ
ถึงมันเป็นดีต่อเขากับให้ว่าตามกฎเนี่ย
มีตัวใจที่เลย
เก้าเก้า
ลืมว่าไปอย่าลืมวงเล็บไปแล้วข้างล่างไปเกาหลีแล้วดี เออแต่
โดนนี่
ไปไต้หวันไหม
ตั้งยังก็ต้องทำตาม
อันนี้เก็บไว้ได้เลยค่ะพี่อันนี้เก็บไว้ได้เลยนะคะอ่านเอาล่ามอธิบายค่ะ
คำถาม
ล่ามเชิญอธิบายค่ะ
ต่อมา
อธิบายเลย
สาเหตุที่เกิด เมียเอิญกับดวน
จำไม่ได้
อ๋อนั่งนั่งข้างในเลยค่ะพี่เอาเก้าอี้มานั่งเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้เซ็นเอกสาร
ช่วงนั้นซีเรียสซีเรียส
ตอนนี้สบายใจ
ช่วงนี้สบายใจ
ไง ผ่านสิบสามผ่านทั้งหมดเลยเห็นไหมล่ามบอกว่ายังไง
บินเร็วไหม
ยี่สิบ
ยี่สิบเดือนนี้เหรอ
แต่คิดว่าน่าจะยี่สิบ
อ๋อ ลาออกไว้
ยี่สิบแล้ว
แต่เดี๋ยวเอ่อแต่ล่ามเนี่ยแจ้งบินภายในวันนี้แต่ทีนี้เดี๋ยวล่ามขอ confirm กับไต้หวันก่อนอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าสัมภาษณ์อะ ทางนายจ้างมีได้คุยอะไรเพิ่มกับใครไหมที่บอกว่าให้ไปฝึกเพิ่มอ่ะ อ๋อ
ไม่ได้
อันนี้เก่าอยู่แล้ว
อันนี้เก่าอยู่แล้ว
ไม่ได้หักลวดเลยผมผมนึกว่าเขาไม่
งานเยอะ
เอาเอานั่ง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 
เพราะว่าไต้หวันอ่ะแค่เขาเขาแบบคือการที่ทำข้อสอบอ่ะมันไม่ได้
เดี๋ยวเขาเหี่ยวมากเลยก็
พูดต่อพูดต่อฟัง
พวกเจ้าสองคนก็ไม่ห้ามเนาะ
นั่งดี
ขยับก็
พูดต่อพูดต่อฟังอยู่
อันนี้ไม่ไม่ก็คือเอ่อไต้หวันอ่ะเขาจะไม่ได้ดูจากการทำข้อสอบเขาจะดูการจากการที่ว่าเราถามเขาถามตอบเราอะว่าเราตอบได้หรือตอบไม่ได้คือเขาก็รู้แล้วเพราะเขาก็เขาก็ทำมาอยู่แล้วใช่ปะล่ะอันทีเนี้ยเวลาไปไต้หวันน่ะเอ่อ ไองานช่างประกอบอ่ะมันส่วนมากส่วนมากมันก็สบายๆเพราะว่าล่ามถามคนที่อยู่ข้างในมาเขาบอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่ต้องตั้งใจทำงาน อย่าถึงเวลามาไปเมากันอะไรไปกินเหล้าเมายาอะไรก็
ที่สำคัญเลยถ้าไม่ทำอะไรก็อย่าหนีออกจากหน้างานต้องอยู่ในหน้างานเรา
ใช่หนึ่งจำล่ามนะถ้ามีอะไรเพราะว่าก่อนบินอ่ะ
แล้วเขาชี้
ล่ามถูกมาให้อยู่แล้วเงินมันไม่ตรงฉันจะไปประท้วง
ๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโวยวาย
ประท้วงปุ๊บอ่ะไต้หวันส่งกลับเลยนะเขาจะไม่ได้เห็นเห็นเขาไม่เห็นอกเห็นใจกับเงินที่เราเสียไปนะเด้อหรือถ้าไต้หวันใช้งานอ่ะถ้าเขาแบบล่ามเขาอาจจะงานเยอะ แล้วถ้าสมมติว่าเรา ถามเขาไปแล้วสามวันแล้วเขาไม่ตอบเราอ่ะก็ทักล่ามมาในกลุ่มว่าเออล่ามครับผมมีปัญหาเรื่องเงินเดือนผมมาถามนู่นถามนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือถามเข้ามาได้อาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าแบบงานก็ทำบัตรกาม่ากับประกันสุขภาพให้เราก่อนมีใครจะไปไต้หวันไหมอันนี้
มีหลายคนอยู่นะ
เคยไปไหม บัตรกาม่ายังอยู่ไหม
อยู่
เดี๋ยวเอาไหม
บัตรกาม่ายังอยู่ไหม
ผม
สุขภาพสุขภาพเขาเก็บไปแล้ว
สุขภาพไปเก็บแล้วใช่ไหมก็กาม่ายังอยู่ใช่ไหมถ้าคนที่กาม่ายังอยู่ก็เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอถ่ายรูป
เรียกว่าก
ถ้าคนที่ไม่มีอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่า เออเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยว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 ค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยให้
เขาจะส่งไปกาซา
เขาจะส่งไปอำเภออย่าง
อำเภอสะไคร
อำเภอสะไคร ดีใจบ่จ้าได้มาวีซ่าแล้ว
พอดีใจครับ
ดีใจอยู่
ไม่คิดว่าจะได้ไปก็
แม่นบอกเคยเคยเคยไปไต้หวันบ่
เคยไปจะเป็นบาว
บ่ อันนี้ได้ซื้อหยังเนี่ย
ผมชื่อยุทธพงศ์ผมมีเพื่อนอยู่สองสามคนผมเคยไปไต้หวันตั้งแต่อายุยี่สิบสามปี
ผมโสดไหม
ผมไปได้ยี่สิบห้า
ผมโสด
แต่อายุยี่สิบห้า
แต่อายุยี่สิบห้า
ตอนนี้ผมมาสิบสอง
ผู้นี่ปั๊มนี้รับไปคนเงินปั๊มน้อยๆไป
ผมก็คุณอ่านใน YouTube search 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 ใน YouTube
เออเบิ่งใน YouTube
สมัครเอ่อชัดชัดเรียนครับไม่รู้ว่าตั้งใจไปครับเลยก็เลย
เบิ่งใน YouTube เด้อ
ติดต่อกับทางทาง YouTube
จ้า เบิ่งใน YouTube เบิ่งใน YouTube ผู้นั้น
เดี๋ยวโทษผม อันนี้เลย
เดี๋ยวรอรอเซ็นเอกสาร ซื้อว่าจังได ซื้อหยัง พันชีพเป็นคนจังหวัดใด
นักเรียน
แม่อยู่นั่นเออแม่อยู่สกลพ่ออยู่นั่น
เป็น
แม่อยู่สกลพ่ออยู่นั่นแล้วเป็นคนที่ไหนกัน เป็นคนสองที่
อยู่ไหนกันแน่
เออ ดีใจบอได้มาวีซ่าแล้ว ดีใจ คนตาคืองอนดีแท้ ขนตางอนเหมือนผู้หญิงเลย
เก๋เก่าแล้ว
แม่นบอ อันนี้เด้อยู่อยู่จังหวัดใด
อยู่โคราชครับ
โคราชอำเภอหยัง
อำเภอจักราช
จักราช ผู้ใด เอาเนี่ยเพิ่นเขียนอยู่ เดี๋ยวรอเซ็นเอกสารเด้อ เอาอ่านชื่อดู อ่านชื่อดู อ่านชื่อ ใครยังไม่ได้เขียนข้อมูลส่วนตัวมาเขียนเลย กรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเลือด อันนี้จะเป็นเอ่อช่างประกอบ
ใส่เสื้อใส่อะไรกางเกงเท่าไหร่รองเท้าเบอร์
ช่างประกอบ สอบยากไหม พูดให้ฟังหน่อย สอบยากบอ
บอยาก
บอยากเขาถามอย่างแรก
สมรสหรือแต่งงาน
ถาม
ถ้าแต่งงาน
ถามประสบการณ์
เท่าไหร่
งานที่ไหน
อ๋อ
ถ้าถ้าไม่
ผ่านง่ายๆนะคะ ใครอยากไปก็มาสมัครนะคะ
อย่า
ไปจดทะเบียนให้เรามาแล้วครับอย่าล้าง
อย่าร้างอย่าร้างนะคะ
แต่กับโลกของมูลนิธิเรามือ มามีกับสีลงมา
อันนี้มัน
สำหรับใครสนใจที่จะไปไต้หวันนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ
เออคนให้งานเข็ม